สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ เอา นี่มายืนชีโบชีเบอะไรนี่ อยู่ที่ ร้านอิฐบล็อกนะครับ ทางฝั่งนู้นก็กำลังขึ้นบล็อกอยู่ครับ โอ้โห ยังไม่เต็มเลย เหลือเยอะครับ พนักงานทางนู้นเหลืออยู่สามคน นี่พวกนี้หนึ่งสองสามไปช่วยเขายกบล็อกไว้
เจ็บหลังครับ
เร็ว
เจ็บหลัง
มันจะได้รีบเสร็จเร็วๆ
ผมล้างรถเมื่อวานติดมือ
โอ้ มีแต่คนป่วยเลยวันนี้เฮ้ย
หลังครับวันนี้
ตายเลย
ป่วยการเมือง
โอ้ยับยับยับ
ได้ไปยกแก้วยกขวดได้อยู่ครับ ได้ไปยกบล็อกไม่ไหวครับปวดหลัง
อันนี้เขาเรียกหินอะไรนี่
หินฝุ่นหินฝุ่น มาจากสระบุรีมั้ง
อ๋อเขาเอามาทำบล็อกเหรอ
ผมอยากได้เสื้อครับผมอยากได้เสื้อครับ
ไอ้อาแกครับอาแก
โอ้ยกดำไม่ได้อีก
เหล้าขาวแต่เช้าเลยนี่
ตายเลย
นี่เลยอะไรกันเล่าข่าวหน้าเหมือนเล่าข่าว
เออได้
โอ้
มากอยากกินเหล้าขาว
รถตู้มารับแล้วเว้ย
ล้างรถครับดูล้างรถไงนะครับ
ได้รถรถเซ็ตบล็อกก่อนนี่ล้างรถอะไรอย่างงี้วะ พี่เอ้ยไอ้ตอนผมล้างมันมืดเพราะบ้านผมไม่มีไฟ
บอกแล้วผมกล้าลงน้อยทำไมไม่ได้กี่ปีแล้วเนี่ยยังได้รถเลยเนี่ย
อู้ยางไหม อู้ยางไหมใช้คุ้มเถอะ โอ้ เออพากันยืนดูดฝุ่นอยู่นั่นแหละ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ผมไม่กินหรอก ผมกินเอ็มร้อยเมื่อกี้เอง กินเอ็มร้อยเมื่อกี้
นี้มันคึกคักดีเลย
นี่ครับ
มันแข็งดี
บอบอบอเอาให้ดินด่วนกินเอ็มร้อยเมื่อกี้เองถ้ากินไปนี่เลย
ยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะไม่ลง
เจเอ็มถือมีดโกนหนวดไม่ทำอะไรนะ โกนหมอยบ่
ผมจะไม่ลงผมจะไม่ลงผมจะขับเอง
อ๋อ โดนแกล้งครับโดนแกล้งครับดินด่วน เดี๋ยวผมพามาดูซูเปอร์เกตคันนี้ก่อน รุ่นเดียวกันเลยอะ รุ่นเดียวกันกับของผมเลยนี่ หัวยื่น อู้ เสียงเครื่องเงียบมากเลย นี่เครื่องเท่าไหร่นี่ โชเฟอร์ เครื่องเท่าไหร่ เครื่องเท่าไหร่นี่ เครื่องมันกี่แรงนี่
เครื่องคุณใจสามร้อย
เอาเครื่องฮุนไดบ่ สามร้อย
สามร้อย
ผมนึกว่าเครื่องมันเลย
สามร้อยสามร้อยสิบสามร้อยยี่
โอ้ เป็นเป็นเครื่องแก๊สบ่
เครื่องแก๊ส
โอ้สมมติแต่เครื่องมันเงียบดีเนาะ
ตรงนี้ ว่าใช่ดีเลย
ฮะ
ใช่ดีมาก
นี่
เออเครื่องคุณใด
โม
ใช่ดีมาก
วิ่งดีไหม
วิ่งดีเลย
อือหือ
เมื่ออย่างโมรถบัสมันวิ่ง
เอาแล้วเครื่องเดิมๆมันล่ะ
เดิม มันมันเป็นส่วนส่วนน้ำมันเอง
เบื้องน้ำมันบ่
แต่ก่อนมันเป็นเป็นรถน้ำมันเลยถอดออก ถอดขายเลยเอาเครื่องเครื่องก๊าซ
อ๋อ
เพื่ออยากติดก๊าซไง
ครับ อู้ เงียบกิ๊กเลยอ่ะ ฮะ เสียงนิ่มมากเลย ผมงงว่าทำไมเสียงมันนิ่มแท้
ปกติถ้าเป็นรถเครื่องรถน้ำมันมันก็ดัง
ครับ เทอร์โบไหมนี่ อู้ เสียงเครื่องปานรถเก๋งเลยอ่ะ ตายสิ แต่ว่ายางนี่โอ้โหดูอ่ะ ว้าย ผมไม่กล้าอยู่ใกล้แล้วเว้ยเห็นอันนั้นแล้ว เห็นสลิงแล้วไหม อู้ โอ้ใส่มาไม่เยอะที่ไหนนี่ โอ้ฝุ่นฝุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดข้าวพี่นะเว้ย เฮ้ยเองนี่เวลาใช้ปวดแขนปวดเอว
มามามาแล้ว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 เดี๋ยวกินนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอบแล้วตอบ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  ยังวะ ตอบตอบมา
ลองท้องก่อนลองท้องก่อน
มาคนละถังใช่ไหม
เฮ้คนละสอง
เนี่ยแล้วบอกว่าคนละถัง
เอาใครว่า
พี่บอกเมื่อเช้าว่า
หกล้อคนละ
ผมบอกคนละ
หกล้อคนละถัง
ถัง
สอง
นี่เป็นคนบอก
พี่บอกเมื่อเช้า
ใส่แม็ก
เอง
ว่าคนละถังรถไมคโครสี่ถัง
ใส่แมคโครสี่
เออก็พี่บอกหกล้อคนละถังอ่ะ
มันก็เหลือตรงนั้น
เหลือถังหนึ่ง
เหลือสองแล้ว
ก็ผมทิ้งไว้ให้แต่หกล้อคนละถังก็พี่บอกคนละถังกันไปแหละ
นี่เขาวิ่งได้แล้วแหละ
ไปหาดูห้องน้ำมันก่อนเป็นยังไง
กินข้าวเสร็จแล้วครับ โอ้ย หมดไก่ไปน่องหนึ่งครับ ไม่รู้เสี่ยท๊อปวิจารณ์อะไรครับ ฮะ
เพราะว่าพี่ยังยังทำไม่หมดใช่ไหม
ไหน
ไฟหลังคายังไม่ใส่
ครับ ยัง
เหลือไฟหลังคากับไอ้บันผ้าใบหลังล้อ
อืม
เต็มผืนข้างหลัง
ครับ
พี่ใส่ตรงหักมุมพอดีนะพี่นะ
ใส่แบบไหนดีอะ
ตรงหักมุมพอดีเต็มผืนข้างในเหมือนกันเลย
บอใส่แบบไหนใส่แบบโค้งหรือแบบตรงสวย
ก็เป็นโค้ง
ฮะ
โค้งสักหน่อย
เนี่ย
ดึงดึงโค้งสักหน่อยคล้ายๆท้องช้างแต่ไม่ได้งอขนาดนั้น
อ๋อ
ที่ใส่ตรงโค้งเนี่ยมันจะพอดีตรงตรงตรงเนี้ย อ่ามีพิงด้วย
เออช่างเจก็ว่าใส่ตรงนั้นแหละ
ใส่ตรงนี้แล้วก็พอลงมาตรงนี้ก็ดึงสักหน่อย
บอ
จะสวยมากเลย
อืม
ท้ายมันจะไม่ได้ดูยาว
ครับ
เห็นเทรลเลอร์คันนั้นไหมสามหกศูนย์คันนั้นอ่ะ คันที่แต่งไฟเยอะๆเหมือนดินด่วนอ่ะ
ไหน อืมอืมอืม
ทีแรกท้ายก็ยาวอย่างนี้แหละแต่พอเขาใส่ผ้าใบเข้าไปแล้วก็สวย
อ่า อ๋อ
เขาก็ใส่ผ้าใบเข้าไปก็สวยที่แรกก็จะได้ทักท้วงอยู่ว่าท้ายมันยาว
อืม
มันยาวเพราะว่ามันยังไม่ได้ใส่ผ้าใบ
ไอคันสีขาวนั่นนะ
ใช่ใช่พอเขาใส่ผ้าใบเข้าไปก็สวยด้วยแหละ
อืมแต่เขาใส่ตรงดิ
ไม่จะ
ใช่ไหมเขาใส่ตรงนี้เลยดิ
ใช่ใช่เขาใส่สองชั้น ชั้นหนึ่งจะเป็นท้องช้างตรงนี้แล้วก็เป็นข้างหลังตรงอีก
บ่
อืมแต่ของเราไม่ต้องไปทำอย่างนั้นของเราทำหลบๆสักหน่อยมันก็สวยแล้ว
อ๋อ อืม
ผมว่ามันมีมิติดีดีกว่าไปใส่ตรงท้ายสุด
โอ้ เสียงเพลงคือดังแรงดังแรงนะวะ ดังขึ้นดังขึ้นเลยวะ
<laughs> ไล่เราหนี
<laughs>
มานี่ไง นี่ไงลงมานี่ปุ๊บแล้วก็ท้องช้างตรงนี้ไงลงนี้
บ่
เออท้องช้างมันก็ลงมานี่มันท้องช้างตรงนี้พอดีเนาะ
อ่า
ท้องช้างจะอยู่ตรงนี้พอดีปุ๊บแล้วก็ลงตรงนี้
อืม
สวยเลยตรงนี้ก็ลงมานี่กับท้องช้างพอดี
โอ้ใส่สองเลยนะ
โอ้ยของผมก็ใส่สอง
บ่
ลงทุนไปเลยพี่มันได้ทำขนาดนี้แล้วต้องสุด แล้วไอ้ชายตรงนั้นพี่ไม่ใส่บ่ตรงบันไดอ่ะ
จะไปใส่โอ้ช่างเจเขาทำไอ้ร้านถนนเขาตัดถนนออก
อ๋อ
ตรงหน้าร้านอ่ะ
ถ้าต่อตรงนี้ลงมาสวยเลย
ผมตัดเลนมาแล้วเด้ผมพับเลนมาแล้วน่ะ
อ๋อ
อยู่ร้านช่างเจแหละ ให้แกตำเอ่ออะไรนะแป๊บข้างล่างอ่ะ
อ๋อพี่
แป๊บล่างกันชนอ้อมกันชนแล้วก็ยื่นมานี่แล้วก็เปะเลนข้างนี่เลย
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับสวยเลย
แต่ถ้าได้ยื่นอ่ะสวยเนาะ
แล้วแล้วไฟหลังคาให้ใครทำให้
ไฟหลังคานะ
ยังไม่ได้ใส่บ่ยังไม่ได้คิดว่าจะทำบ่
ใส่ใส่ ผมจะใส่ไปไปโอนก่อน ใส่ไปโอนก่อนครับ
แล้วถ้าพี่ไม่ใส่สี่หลอดเขาโอนไม่ผ่านอีกนะ
ครับไม่ผ่านหรอก
ต้องมีสี่หลอดด้วย
ต้องใส่สี่หลอด
ติดกาวเอา
ครับ
<laughs>
ใส่สี่หลอดแล้วไปโอน
ถ้าไม่โอนแบบว่ามีไฟก็ไม่ผ่าน
อะไรดี
ครอบล้อมาใส่พี่
เนาะ
สวยดี
สอบร้องวันเฮงป่ะ
อืมหาของแท้เลยรถเรามันต้องของแท้
แบบไหนแบบฮีโน่นะ
เป็นของ
หรือแบบไหน
มิตซูเลยตรงรุ่นไปเลย
อ๋อไม่สู้เลย
ครับมิตซูตัวใหม่สวยนะ
อืม
ของตัวใหม่
ใส่ครอบล้อสวยกว่าป่ะ
ครับฝาครอบล้อมันมีมิติหลาย
ข้างหลังล่ะ ข้างหลังล่ะ
หลายมิติดีฮะ
ข้างหลังอ่ะ
ก็ครอบล้อ
อืม
ถ้าพี่อยากจะให้แจ่มกว่านั้นพี่ก็ใส่ล้อแม็ก
ข้างหน้าเนาะ
อ่าเป็นโลมิเนียมล้อแม็กข้างหน้าแล้วก็เป็นครอบล้อแล้วก็เป็นครอบล้อไป
อ่า อืม
เนี่ยไอตัวนี้เป็นล้อแม็กไปเลย
อืม
ขัดเงา แล้วเป็นครอบล้อเป็นครอบล้อครอบล้อ
โอ้
มันจะได้โชว์
แบบผมเลยเด็กกันนี่นะ
ครับเหมือนกัน
ผมเป็น
สับเสร็จหมดมาจะประมาณเจ็ดแสนกว่าแล้วเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเจ็ดแสนหน่อยๆแล้วนี่ ยังไม่ได้รวมมังฝุ่นรวมอะไรได้นี่
ตอนนี้นะ อ๋อ นี่แหละมันมันหมดเพราะไอ้เล็กๆน้อยๆนี่แหละ
ครับ
เอาพี่เก่งถือให้หน่อยผมจะไปรีวิวรถดินด่วน เหลือรถดินด่วน ไม่ได้อ่านคอม
ขาดิขามันอยู่ไหน ขาจับอ่ะ
ผมลืมมีไหม
นู่นอยู่นู่น
ไอ้นัทนะไอ้นัท
หอยนัดมี
ของผมนั่นแหละอยู่บนดอยนั่นนะ นี่ไปเช็คกันดิ
เกือบเต็มแล้วครับเกือบเต็มแล้ว
ที่ขาวอ่ะ
เดี๋ยวไปดูหมา จี เอ็ม หน่อย ยังไม่เห็นตัวจริงเลย กัดมานอกเนี่ย อันนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
สาม
ฮะ
สาม
สามเดือนโตเร็วมากเลยเนาะ ทำไมมันโตเร็วแท้
มันกินเยอะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียเอาไหมเอาลูกไหม
เอ้า ทำไมไม่เอาตัวผู้อ่ะ
มันหมดแล้วไง
นี่ไปสักมาเมื่อไหร่
นะ
สักมาเมื่อไหร่
อาทิตย์ที่แล้ว
สักอยู่ไหน
อยู่พิษณุโลก
บ่
ค่ะ
สักตรงหลังด้วยบ่
ไม่สักสักแค่นี้เลย
สักใหม่บ่ไหนดูสิ
สักไหม
มันคืออะไร อือ
ค้าขาย
ไม่ไม่เจ็บเหรอ
เจ็บอยู่
เนี่ย
อันนี้เจ็บสุด
อือ
อันนี้เจ็บแล้วก็ มันมีต่อที่จะเจ็บอยู่
อือหือ สักไออะไรตรงไหน
สักเต็มตัวยังไม่เท่าสักอันนี้
ตรงไหนสักตรงไหน
อะไร
ไอเขาเป็นอะไรเป็นร้านหรือเป็นอะไร
ไม่เป็นสำนัก
สำนักเลยนะ เสียท็อปกับสักวะ
ไม่สัก
ทำไมไม่เอาตัวผู้อ่ะ
ตัวผู้มันหมดเลยแต่ตัวเมีย
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ซื้อมากับคนรู้จัก
เท่าไหร่
ขายให้ เท่าไหร่พันเท่าไหร่พันห้าหรือเปล่าพันห้า
พันห้า อืม บางแก้วแท้ป่ะ
ใช่
บางแก้วครับ
มันอยู่แต่กับคนมันก็เลยไม่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ แต่โตขึ้นไม่รู้นะแต่ตอนนี้มันไม่กัด
เออ อยู่แต่ในรถเลย
หมาหมาในรถ
<laughs> ไปไหนไปด้วย <laughs> แต่ตัวเมียเอาไปผสมพันธุ์
แล้วมันขี้ร้อน หนูว่าจะทำหมันให้มัน
ฮะ
ทำหมัน
เอาไม่ให้มีลูกว่ะ
มันขี้เกียจเลี้ยงพี่
เนาะ
แต่แต่เราได้ลูกแล้วคนก็ซื้อกับเรานะ
เออ สามเดือนเองโตเร็วมากเลย
เลี้ยงไว้เฝ้าโกดังโตขึ้นก็จะอยู่โกดัง
เนาะ อืม
มันไม่เห่าหรอกตอนเนี้ย แต่โตขึ้นไม่รู้ แต่ก็มันมันก็ไม่ดื้อนะแต่
นี่มานี่จะเตลิดไปนู่นเลยไหมนี่ ไปนู่นอ่ะ กรุงเทพอ่ะ
ว่าจะพักอยู่ที่นี่ก่อนพี่
นั่นแหละ จะกลับบ้านหรือไปนู่น
ไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหมล่ะ
ไป
ไปกันไปรถตู้
ว่าจะไป บอ จะไปรถต่างหากเลยตู้เอไม่ได้ไปติดไอ้อะไรนะ
คุณเอไปไหม ซ้อน
ไม่ใช่ เขาเลือกตั้งดี
อ๋อ แล้วก็มาทันอยู่นะ
อ่า
หนูก็ต้องไปเลือกตั้ง
เป็นกรรมการไงเขาเป็นต้องเตรียมไงเขาเป็นพวกไอ้
อ๋อเป็นกรรมการค่ะ กรรมการนั่นไปไม่ได้ต้องเตรียมของเตรียมอะไร
อ่า ต้องเตรียมของ โอ้โหขึ้นบล็อกเป็นชั่วโมง
ขนเต็มรถเลยยังไม่ได้ล้างรถอยู่ ขนมัน ขนมันร่วงนะพี่มัน มันไม่รู้เป็นไรมันตัวใหญ่ขึ้นหรือยังไงไม่รู้ ขนร่วงเต็มรถเลย
ร่วงแล้ว
ตอนเล็กๆมันไม่ร่วงนะ มันมาร่วงตอนที่มันกำลังจะยืดออกนี่แหละ
หมาตัวนี้มันขี้ร้อนนี่เนาะ
มากเลย เธอนะ ไป ไป อยากลงมาไม่ให้ลงหรอก
มาให้มันลงวิ่งหน่อย
อุ้ยพี่มันดื้อหนู
ฮะ
หนูจับมันไม่ไหวหรอก
บอ
แรงเยอะ
แรงมันเยอะเหรอ โอเคครับเดี๋ยวเรารอขึ้นบล็อกแป๊บหนึ่งครับจะเต็มแล้วครับเดี๋ยวเราไป รวมตัวกันอยู่ที่ ทวีกิจบ้านตาจงนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม